ก็มีหลายคนนะคะถามว่าแล้วช่วงเนี้ยที่อยู่บ้านพี่จอยไม่ทำงานเหรอ ทำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราทำงานกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ และอย่างตอนนี้ที่เรากำลังจะทำก็คือรีวิวนัมจูโลชั่นนะคะ นี่เลย คือเราเห็นโนซอกับจะเป็นชายนะคะ ตัวนี้นะคะนัมจูโลชั่นนะคะ เป็นหัวเชื้อจากเกาหลีนะคะ เข้มข้นกว่าโลชั่นทั่วไป 3 เท่าเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ใช้หมดเนี่ยหลายกระปุกแล้ว อันนี้ทั้งรีวิวแล้วก็ทั้งใช้จริงนะคะ ตัวนี้นอกจากจะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วนะคะ ยังมีกลิ่นหอมนะคะ เหมือนน้ำหอมมาก ไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยนะคะ ถ้าใครจะออกไปไหน นี่ คือมันครบอยู่ในกระปุกเดียวแล้ว แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหน ถึงอยู่บ้านเราก็ทานะคะ เพื่อความกระจ่างใสของผิวนะคะ